สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม 2565 นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยแหม่ต้องบอกเลยว่าแหม่ จะพยายามยืนตรง 1,680 จุดให้ได้ แต่ก็สุดท้ายก็ปิดไม่ได้นะโดยว่ามาปิดที่ดัชนีอยู่ที่ 1,678.51 จุดนะครับลดลง 3.25 จุดคิดเป็น 0.19% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 97,737.15 ล้านบาทนะครับโดยว่าทิศทางสัปดาห์หน้าจะมีโอกาสไปพิชิต 1,700 จุดได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับ กูรูอย่างคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงประเมินทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นไทยใน สัปดาห์หน้าว่าจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้วันศุกร์นะแต่ดัชนีไม่สามารถปิดเหนือ 1,680 จุดได้นะวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณกรภัทรครับ
ครับก็ต้องบอกบรรยากาศตลาดเองเนี่ย ไซด์เวย์ทั้งวันนะครับก่อนที่จะช่วงท้ายก็มาปิดเป็นภาพลบเล็กๆนะครับจากการ ปรับสถานะนะครับของตัว FTSE Rebalance นะครับซึ่งก็จะมีแรงขายออกมาในช่วงราคาปิดประมาณสัก25 ล้านเหรียญนะครับก็ทำให้บรรยากาศตลาดหุ้นไทยเนี่ยต้องบอกว่าแผ่วๆในช่วงปลายนะครับขณะที่ระหว่างวันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆมาสนับสนุนทิศทางลงทุนด้วยนะครับก็ทำให้นักลงทุนโดยส่วนใหญ่เองเนี่ยยังคงรอ wait and see นะครับเพื่อประเมินสถานการณ์ภาพของตัวความเสี่ยงรัสเซียยูเครนนะครับซึ่งยังเป็นอะไรที่ก่อให้เกิดแรงกดดันต่อภาพตัวเงินเฟ้อต่อเนื่องครับผม
ครับผมสัปดาห์หน้าเองเนี่ยดัชนีบ้านเรามีโอกาสที่จะไปพิชิต 1,700 จุดได้หรือไม่ครับคุณหมอครับ
ครับคือกรอบบนก็ต้องยอมรับนะครับว่าตลาดฟื้นตัวมาในระดับนี้นะครับก็ต้องให้แนวต้านที่ 1,687 นะครับกับ 1,700 จุดนะครับเป็นด่านทดสอบที่สำคัญนะครับส่วนแนวรับก็ 1667 กับ 1,643 จุดนะครับก็จะเป็นกรอบแนวรับสิ่งที่เราคงต้องตามดูในสัปดาห์หน้ายังเป็นเรื่องเดิมๆนะครับที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์นี้นะครับว่า สัญญาณของตัวรัสเซียยูเครนจะมีบทสรุปเชิงบวกหรือพัฒนาการด้านบวกอะไรออกมาบ้างนะครับขณะที่ภาพราคาน้ำดิบที่สูงก็กำลังสร้างความเสียหายนะครับต่อภาพของตัวการฟื้นตัวเศรษฐกิจโลกโดยรวมนะครับเพราะว่ามันเป็นเลเวลที่ต้นทุนภาคการผลิตเองเนี่ยครับจำเป็นต้องปรับตัวแล้วการที่overshoot ขึ้นมาระยะสั้นเองก็ต้องบอกว่าไม่ใช่อะไรที่ดีนะครับต่อทิศทางการลงทุนและทิศทางเงินเฟ้อที่สูงก็หมายถึงการเร่งปรับนโยบายการเงินของสหรัฐและก็ธนาคารกลางอื่นๆทั่วโลกด้วยครับผม
ครับผมท่ามกลางรูแล้วสินค้าอะไรก็แพงน้ำมันก็แพงในจุดนี้ในส่วนของนักลงทุนเองนี่จะต้องแบบว่าใช้หุ้นกลุ่มไหน sector ไหนต้องบอกเป็นที่หลบภัยครับคุณกรภัทรครับ
ครับก็กลุ่มโรงพยาบาลนะครับอยู่น่าสนใจเป็นตัวที่ได้ประโยชน์จาก Wealth Effect ของ ตัว ตะวันออกกลางนะครับที่เขาจะมี wealth เพิ่มขึ้นนะครับจากภาพของตัวราคาน้ำมันดิบที่สูงนะครับอีกกลุ่มนึงที่น่าสนใจก็คงเป็นตัว defensive sector อย่าง ICT นะครับจังหวะย่อลงมา Advanced InTouch ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับนอกจากนั้นเองก็พยายามโฟกัสหุ้นที่เป็น growth stock นะครับที่ภาพของตัว earning เนี่ยนะครับน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว JMT JMart หรือว่าตัว Digital Tech Consult อย่างตัว BEA ครับผม
ครับผมได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากนะที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะครับได้บริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินได้มาให้ มุมมองในส่วนของตลาดหุ้นสัปดาห์หน้ารวมถึง หุ้นหลบภัยในสัปดาห์หน้ากันไปแล้วนะครับ